สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ สมองสุบอน วันนี้พากันเข้าห้องอัดนะครับ นี่ ยิงแขวใส่อีกแล้ว เพิ่นเฮ็ดแขวใหม่ เอาโซ่เนี่ยครับ โซ่เนี่ย เพิ่นนะ <laughs> แต่เพิ่นบ่เคยเฮ็ดแขว เพิ่นบ่โซ่แขวเด้ ครับ ไปโซเฟอร์ครับ โซเฟอร์
ผักกิโลหนึ่ง
เขียว
ครับ ครับ โอ้ คุณนะครับ อัน
ถ่ายเองกันครับ
พระเอกหมอลำครับ ท่อโศกพี่ครับ นักร้องฝ่ายหญิงครับ โอ้ คุณกุ้งสุภาพร สายรักนะครับ โอ้ บ่ธรรมดาเลยครับ นี่ก็อันตั้ม ทอโชคอำนวยศิลป์ อินตะไทยราช ละพาทศิลป์ โอ้ เอามาเบิดนั่นล่ะ
อินเตอร์ทูอุบล
สภาพเดินทางไปของอาจารย์วิทย์บ้านนอกนะครับ อยู่อำเภอ เรียกก่อนคือปะติ๋วบ่ มันปะติ๋วเหรอ
ปะติ๋ว
ปะติ๋วนะครับ ของอาจารย์วิทย์บ้านนอกอัดเสียงนะครับ กับผลงานเพลงท้าวด่างคำจีบสุวรรณีนะ แม่นบ่เฮ้ย โอ้ ข้อยจำชื่อบ่ได้เว้ย ขึ้นต้นว่าไงครับ ถึงตัวลำลางนี่เนาะ ขึ้นนี่เนาะ ขึ้นทันทีเนาะ
จมอย่างเงี้ย
เจ้ามูมิเนี่ยครับ ตะมุตะมินี่แหละครับ โอ้ ตั้งใจขนาดได้เบิ่งโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวผมการเดินทาง
ขึ้นใหม่ ถึงตัวดำด่าง ฮักจริงเด้อนางบ่เคยมีไผ ตั้งแต่เป็นบ่าวขึ้นใหม่ 20 สิเข้าแล้วเด้น้องลา
อารมณ์ของหนุ่มปากหวาน พอฮักนานๆ แล้วอ้ายก็ลืม
เห็นปะ มัน
มันบ่ได้อารมณ์
เออ
เอาไหม
มันเป็นอารมณ์ล็อกไปเลยนะ เอาไหม เอาไหม